ขั้นตอนการแชร์สกรีนหน้าจอมือถือขึ้นทีวีนะครับ เบื้องต้นมี สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับเป็นการใช้ฟังก์ชันของมือถือนะครับ ที่ให้มากับเครื่องนะครับ สะท้อนหน้าจอขึ้นทีวีนะครับ ขั้นแรกให้เราทำการเชื่อมต่อมือถือนะครับ กับ วง Wi-Fi หรือวง Wi-Fi ให้เป็นวงเดียวกันกับทีวีนะครับ อ่าแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้มือถือนะครับ หน้าจอมือถือนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ อ่า นะครับ เลือกการสะท้อนหน้าจอนะครับอ่า นะครับ กด enter เข้าไปเลยครับ อ่ารอสักพักนึงนะครับ ก็จะเห็นชื่อทีวีขึ้นมานะครับ ก็คืออันนี้ชื่อชื่อทีวีในห้องนั่งเล่นนะครับ กดเชื่อมต่อครับ เริ่มเลยนะครับ อันนี้หน้าจอก็ถูกสะท้อนไปที่ทีวีแล้วรอสักครู่นะครับ ตามที่เห็นนะครับ อ่านี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ อ่าส่วนวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองให้เราไปที่ เอ่อ Google Play นะครับ Google Play Store นะครับ ไปที่ Google Play Store ของมือถือนะครับ ไปดาวน์โหลด Application นะครับ ที่ชื่อว่า Google Home นะครับ Google Home นะครับ Google Home ก็คือตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งบนมือถือนะครับ อันนี้เราจะแชร์ผ่านวิธีสองคือการแชร์ผ่าน Application นะครับ ให้เรากดไปที่ Application เลยนะครับ เปิด Application ขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดค้นหานะครับ ก็จะเจอชื่อทีวีเหมือนกันในห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะครับ ก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็เชื่อมต่อหน้าจอจากตัวโทรศัพท์ไปที่ทีวีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีสองแบบนะครับ สามารถทำได้สองอย่างนะครับ ขอบคุณครับ